ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
หมู่บ้าน Chippo193 หมู่บ้านแห่งกาว กาวเต็มหมู่บ้าน
เฮ้ยวันนี้มีอะไรจะมาอวด
ของที่จะมาอวดนี่คือการบ้านใช่ไหมการบ้านที่ครูรอยให้เมื่อวานโหสุดยอดว่ะโยงทำเสร็จแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอเรื่องไร้สาระพันนั้นพูดถึงทำไมเนี่ยการบ้านเขาให้เอาไว้ทำที่บ้านแล้วก็ส่งที่บ้านเว้ย
ครูรอยคะครูรอยไอโยงมีอะไรจะบอก
เฮ้ยจ๋าจะเรียกครูทำไมเนี่ยมีอะไรเหรอเด็กหญิงจ๋า
โยงมันบอกว่า
วันนี้คุณครูใส่เสื้อสีเขียวสวยจังเลย มันเขียวตรงไหนวะเนี่ย
โยงมาตาบอดสีหรือเปล่าครู
อ่าช่างมันเด็กชายโยงก็เพี้ยนทุกวันแบบนี้อยู่แล้วเด็กชายกล้ามมาต่อเลยถ้าวันนี้เธอไม่ได้ท่อนแรกของเพลงดาวดวงเดือนนะไม่ต้องเข้าห้อง
โอ้โหคุณครูโอ้ละเนาะดวงเดือนเอ๋ย
เอาไหม
โอ้ละเนาะดวงเดือนเอ๋ย
เฮ้ยกล้ามมันโหยหวนอะไรของมันวะนะ
ก็ที่ให้ไปหัดร้องเพลงดาวดวงเดือนของอาทิตย์ก่อนอ่ะไอ้กล้ามมันยังไม่ผ่านเลยมันยากตรงไหนเนี่ย
อ๋อไอ้กล้ามมันร้องเพลงดาวดวงเดือนสำเนียงผีปอบ
มันเป็นสำเนียงแบบไหนแกผ่านแล้วเหรอโยง
โอ้โหจะหาง่ายทีเดียวลืมไปแล้วเหรอเรานักร้องนะนักร้อง
โกรธล่ะร้องไม่ได้แต่ว่าวันนั้นเอาปลามาฝากครูเลยผ่าน
โอ้โหไอ้นี่ทุจริตตั้งแต่ยังเด็ก
ไม่ใช่ทุจริตธรรมดานะปลาตัวนั้นเนี่ยขโมยมาจากบ้านจ๋าด้วย เดี๋ยวคืนแหมวางเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเออโยงไหนบอกว่ามีอะไรจะมาอวด
อ๋อเออใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงพ่อกลับมาจากอังกฤษเว้ย
ไปทำอะไรอยู่ล่ะที่อังกฤษ
ก็งานเดิมๆของพ่อข้าเนี่ยแหละนั่งเรือไปกลับตั้งหลายวันและของที่พ่อมาฝากตอนนี้พ่อบอกว่าที่อังกฤษนะเขากำลังนิยมเล่นกันอย่างมาก
ของเล่นจากอังกฤษเหรอโยงเฮ้ยมันคืออะไร
แล้วอย่าตกใจล่ะ
อ้าวพระสงฆ์
ยัง และนี่ก็คือลูกกอล์ฟ
และและและลูกกอล์ฟกอล์ฟเป็นสัตว์ประเภทไหน
ประเภทเดียวกับเองนั่นแหละเห็นไหมหน้ามันเหมือนเองเลย
เหมือนลูกแก้วลูกบอลลูกเล็กๆว่ะโยงเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอามาดีดแบบลูกแก้วหรือเปล่าเอามาดีดลงหลุม
โหโกรธสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้อย่างดีเยี่ยมใช่แล้ววิธีการเล่นของมันก็คล้ายๆกับลูกแก้วเนี่ยแหละดีดให้มันลงหลุมแต่ว่าเราจะไม่ใช้นิ้วดีดเว้ย
ใช้ขาเตะ
นิ้วก็ดอกพอดีลูกมันแข็งขนาดนี้เขาใช้ไม้ตี
ใช้ไม้ตีใช้ไม้ตีลูกกอล์ฟเนี่ยนะให้มันลงหลุม
ถั่วต้มน่าหนุกไหม
มันเป็นการละเล่นแบบไหนวะเนี่ยเอาไม้ตีลูกนี้ให้มันลงหลุมแล้วไม้มันเป็นแบบไหนล่ะ
ไม่รู้พ่อเอามาแต่ลูกพ่อบอกว่าแค่ใช้ไม้ตีแต่ถามวิธีเล่นจากพ่อมาเรียบร้อยแล้ว
เออมาไหนเล่นกันเลย
แต่มันมีแค่สองลูกนะเดี๋ยวเรากับโกรธเล่นกันก่อนเธอก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะแคดดี้เปล่าจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเอางี้เธอเป็นเหมือนกรรมการ วิธีการเล่นก็คือจากจุดเริ่มต้นจนกว่าจะไปลงหลุมน่ะใครตีได้น้อยครั้งที่สุดถือว่าชนะ
ตีน้อยสุดชนะโอ้นี่ต้องเล็งแม่นๆเลยนะเนี่ยแล้วหลุมอยู่ไหนล่ะหลุมก็อยู่ในป่าช้าไง
ไม่ใช่หลุมศพแต่ก็ใกล้เคียงระหว่างทางเดินมาที่นี่นะข้าก็แวะไปที่วัดไว้แล้วก็ขุดหลุมไว้
โอ้โหขุดหลุมไว้ที่วัดเลยเหรอหลวงพ่อไม่ด่าเอาเหรอ
เดี๋ยวเล่นเสร็จก็กลบ
แปลว่าเราจะไปเล่นกันที่วัดใช่ไหมเนี่ย
เฮ้อไม่ใช่เราจะเริ่มต้นกันที่โรงเรียนนี่แหละแล้วก็ตีจนกว่าจะไปลงหลุมในวัด
เฮ้ยเริ่มตีตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอทำไมมันไกลจังวะ
โอ้ยที่อังกฤษนะสนามกอล์ฟเขาแบบว่าไกลสุดลูกหูลูกตานุ่นมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจ๋าเธอยุติธรรมสุดเธอมาเป็นกรรมการคอยนับนะ
แล้วไม้ล่ะ
หาเอง เราจะผลัดกันตีสลับกันนะลูกมันจะได้ไปใกล้ๆกันหน่อย
โย่งนี่ไม้ตีกอล์ฟมันต้องเป็นแบบนี้เหรอ
ไม่รู้พ่อไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังแต่ว่ามันคงจะต้องเป็นแบบนี้แหละปลายเป็นบานหน่อยมันจะได้โดนทุกดอก
ปลายบานไปไหม
เฮ้ยนี่มันอุปกรณ์เร่งด่วนอย่าบ่นมากเอาละนะครั้งแรกระยะการตีของข้าค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกัน
กว่าจะไปถึงวัดนี่มันต้องตีกี่รอบเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่แรงคน
นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเว้ยต้องใช้ทักษะหลายอย่างเลยโคตรจะแตกต่างจากดีดลูกแก้วอะ
ใช่แล้วเพื่อนเข้าใจถูกแล้วเอาละนะแรงลมแรงลมพัดสวนมาทางนี้เฉียงมาหน่อยนึงจุดตกของลูกน่าจะอยู่ตรงประมาณนั้นอ่าเสร็จแล้วตรงจุดตกมันเป็นพื้นอะไรวะเป็นพื้นหญ้าหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นพื้นหญ้าหรือพื้นดินแข็งๆมันก็จะเด้งไปไกลขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ถ้าไปตกโคลนหรือทรายนะจบมันจะหยุดแค่นั้นแหละ
สักทีเหยโยง
เอาละนะแต่ที่สำคัญที่สุดคือการเล็งให้แม่นว่าแต่ปลายไม้กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาละ hard head hard head ซัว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 
โอ้
โอ้พระสงฆ์มองไม่เห็นลูกเลยครับโคตรไกลเป็นการ driver ที่เฉียบขาด
เฮ้ยสุดยอดว่าเจ๋งโยงโยงโยงขอเล่นมั่งขอเล่นมั่ง
ฮิฮิฮิอยากมั่งละสิเตรียมไม้มาหรือยัง
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหท่าตีโคตรสวยเลย เอาละนะตาข้าแล้ว
ไอ้โกรธนะมันก้านกล้วยไม่ใช่เหรอ
มันจะไหวไหมเนี่ยโกรนกลัวแม่แม่นเว้ยจะเอาใบตองเป็นตัวช่วย
เออถ้าคิดว่าดีก็ทำไป
เอาละนะระยะแรงลม
ฮะแน่มีเลียนแบบเลียนแบบดูไปละวะ
ข้ามีเรดาร์รับแรงลมอยู่บนหัวความแรงลมระยะสองเมตรจุดตกคือพื้นหญ้าระยะการตีเจ็ดร้อยเมตรเล็งเป้าเอียงไปทางขวาหน่อยหนึ่งสปินหน้าไปหนึ่งที
โอ้โหมีสปินด้วยเฮ้ยเมื่อไรจะตีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังประมวลผลอยู่นี่มันเกมฝึกสัญชาตญาณเลยนะนี่
เออใช่ใช่พ่อข้าก็บอกแบบนั้นแหละการเล่นกอล์ฟนี่มันเป็นเกมฝึกสัญชาตญาณต้องเอาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างมาประมวลผลรวมกันให้เร็วที่สุด
แต่ดูเหมือนว่าจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะคือการตีแม่นได้แค่ไหนเอาละนะตั้งสมาธิยุบหนอพองหนอ hard head hard head ปังย่า
โอ้ว้าวปังย่าอะไรวะ
ไหนดูดิลูกไปตกตรงไหนลูกไปตกตรงไหนก็น่าจะทางเดียวกับโยนั่นแหละ
โอ้โหจุดตกใกล้กันเลยนับว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ยใครจะไปรู้ว่าใบตองไอ้โกรนสามารถตีได้ไกลขนาดนี้
อาศัยแรงเด้งอาศัยแรงเด้งเล็งไปตรงจุดที่พื้นมันแข็งแข็งโกรนมันฉลาดตีอ่ะตอนนี้ก็ตีคนละหนึ่งครั้งเท่ากันแล้ว
เอาละนะดูแล้วอีกสักประมาณสองทีก็น่าจะถึงวัดแล้วจุดต่อไปนี่ต้องเลือกทางที่มันได้เปรียบที่สุดและเราก็น่าจะถนัดที่สุดแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีเลย
แล้วจะพูดทำเพื่อ
พูดให้มันดูเหมือนเป็นโปรโปรไงเฮ้ยตรงนั้นมันเป็นแม่น้ำนี่หว่าเออนี่แหละจะตีไปตรงนั้นไว้จะได้ข้ามแม่น้ำแต่ก่อนหน้านั้นต้องระวังไม่ให้มันตกน้ำซะก่อนเพราะงั้นสปินหลังหน่อยหนึ่ง
สปินหลังได้ด้วยเหรอวะไอ้ไม้อย่างเองเนี่ยนะ
ก็พูดไปอย่างนั้นแล้วมันจะไปสปินหลังได้ไงไม้พันนี้
เอาเลยเพื่อนนำเลยเดี๋ยวตีเลียนแบบ
เบื่อจริงๆพวกที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยอาดูให้ดีๆ hard head hard head ซัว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 
โอ้สุดยอด
เอาให้ไม้ค่าไม้ค่าไปเสร็จแล้วออกแรงมากไปหน่อย
อ้าวโยงอาวุธพังเสียหายงานเข้า
เฮ้ยไม่เป็นไรไม้แบบนี้หาข้างทางเอาก็ได้
ยอมยอมแพ้ไปซะเพื่อน
ไม่ต้องพูดมากมาตาเองละ
อ่ะดูให้ดีๆนะเว้ยพลังแห่งใบตองดูเหมือนว่าความทนทานของไม้มันจะต่ำกว่าโยงอีกนะรอบนี้ไม้ไม่น่าเหลือเฮ้ยอย่าดูถูกพลังแห่งก้านกล้วยทิศทางลมสนับสนุนให้เราตีไปทางนั้นพอดีจะได้ไกลขึ้น
แล้วก็ตกน้ำต่อมแต่มไปซะ
เออว่ะเกือบลืมงั้นต้องสปินหลังออกมาหน่อยนึงนี่ก็ยังสปินหลังไม่เลิกที่จริงไม้ตีกอล์ฟข้านี่เหมือนจะพังไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ตีเป็นไม้ไว้ตีเป็นเหมือนใช้แส้หวดโหนี่ใช้เทคนิคขั้นสูงเลยนะแน่นอน เอาละ hard head hard head ปังย่า
โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตีไปได้ทางเดียวกันเป๊ะเลย
โอมจงลงจงลงอย่าตะเลิดนะอย่าตะเลิดถ้าตะเลิดนี่ตกน้ำแพ้โยงแน่ๆ
สวยงามตามท้องเรื่อง
โอ้โหโคตรเฉียดฉิวจะตกน้ำน่ะนี่ถือว่าแม่นกันมากเลยนะให้โยงแล้วถ้าสมมติว่าตีตกน้ำหรือตีไปที่ที่เราไม่สามารถจะตีได้อย่างในป่าเงี้ยทำไง
ก็กลับไปตีใหม่ที่จุดเริ่มต้นเมื่อกี้ที่ตีล่าสุดน่ะบางคนนี่เขาถึงขั้นตีสปินบนน้ำได้ด้วยนะเว้ยเด้งดึงเด้งดึงไปแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่ง
ในการ์ตูนเหรอ
ไม่รู้พ่อเล่าให้ฟังเอาล่ะนะจุดตกต่อไปคือวัดแล้ววัดแล้วเว้ย
เอออาครั้งที่สามแล้วนะนี่
ถ้าไม้มันดีๆกว่านี้หน่อยน่าจะไม่กี่ทีก็ถึงแล้วล่ะเอาล่ะนะแรงลมแรงเริ่มช่างมาแล้วเอาให้ข้ามแม่น้ำกันในป่านี้ให้ได้ก่อนอาจจะต้องตีไซโค้งสักหน่อยนึง
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเดี๋ยวตีตาม
เล็งจนตาแทบจะถลน hard head hard head ซัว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  อ้าวไม้ตูไปอีกแล้วอุตส่าห์หาไม้มาใหม่
ไอโยงแกนี่เป็นคนที่ตีได้เปลืองไม้จริงๆเลยนะเนี่ย
ออกแรงเกินไปนิดนึง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ให้ไอ้โกรนแล้วก้านกล้วยเองไปไหนเนี่ย
มันหมดอายุขัยไปแล้วเพื่อน นี่รอจอบเลยเหรอไปเอามาจากไหน ระหว่างเดินมาเห็นคนวางไว้เลยยืมมาใช้หน่อย
เฮ้ยได้เหรอทำไมเขาถึงให้ยืมล่ะ
ข้าบอกว่าจะเอาไปตีกอล์ฟ แล้วเขาว่าไง เขาบอกว่าจะเอาไปตีกอล์ฟเหรอ ได้ได้ได้ตีกอล์ฟอย่าแรงนะเดี๋ยวมันจะเละ
ตีกบ
เอาละเอาละอย่าบ่น ตอนนี้ข้าได้ไม้ส่งพลังมาแล้วเว้ย
โหสุดยอดน่าจะตีไปได้โคตรไกลเลยนะเนี่ย
โคตรหนักด้วย เอาละนะ hard head hard head ปัญญาเอียแขนแขนแขน
ไอ้โกรนนี่เองจะขุดหลุมเพิ่มเหรอ
ไปทั้งลูกกอล์ฟไปทั้งดินเลย ไปทางเดียวกับโยงไปเนี่ย อุ้ยอย่าหาทำใช้จอบมาตีกอล์ฟอ๋อแขนชาแขนชา
เอาละเข้าเขตวัดเรียบร้อยทีนี้ก็เหลืออีกหน่อยนึงจะเอาทีเดียวให้มันลงหลุมเลย
แหมมันเป็นกีฬาที่ต้องเดินทางไกลจริงๆนะนี่
นี่ล่ะเขาว่าเป็นกีฬาของคนรวยเอาละนะทีนี้หลุมหลุมอยู่ไหนวะ ไอ้โกรนหลุมอยู่ไหน
จะรู้ไหมโยงเองเป็นคนขุด
ไอ้โกรนข้าจำไม่ได้ว่าคุณหลุมไว้ตรงไหนอะ
เอ้าโยงอะไรวะ
ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเห็นแล้วเอาดินมากลบไปแล้วล่ะ
อะไรเนี่ยไอโยงอะไรอุตส่าห์ตีมาตั้งไกลไม่ได้นะเว้ยหาหลุมให้เจอ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ก็ช่วยกันหาดีวะ เออพวกแกช่วยกันหาตามสบายเลยฉันไปนั่งรอใต้ต้นมะม่วง โอ้โหตามตูดกันเป็นมดเลยจ่าพวกนั้นมาทำอะไรกันอยู่พวกนั้นมาตามหาหลุมกัน ตามหาหลุม